ง่ายๆสไตล์ยายมอนช่วงยายมอนเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วิถีแม่บ้านค่ะ จักสิเฮ็ดหยังกิน คิดพ้อว่าในตู้เย็นมีหมูค่ะ ก็เลยเอามาหมัก ใส่สามเกลอ ใส่ซอส ใส่น้ำมันหอย น้ำตาลนิดหน่อย พริกไทย กระเทียม รากผักชีค่ะ เตรียมตำใส่กันนะคะยายมอนเอิ้นสามเกลอ ใส่น้ำตาลนำเนาะ ผงปรุงรสค่ะ ตั้งน้ำมันร้อนๆแล้วก็เอาลงไปทอดค่ะ ใส่เวลาจักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเนื้อเราก็จะเริ่มสุกไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ คนกลับทาง คนนิดหน่อยเนาะค่ะ อันนี้คือทอดเนื้อหมูเนาะค่ะ กินกับลวกผักกับแจ่วพริกดิบแซ่บๆค่ะ นี่ล่ะค่ะเมนูของแม่บ้าน มีอีหยังก็เอามาเฮ็ดเนาะค่ะ ในตู้เย็นเรามีอีหยังเนาะ มันก็เป็นอาหารไทยชนิดหนึ่งค่ะ ทอดเนื้อหมู แจ่วพริกดิบแล้วก็ผักลวกค่ะ
พากองข้าวมากินนำกันค่ะ มาค่ะมา
นี่ล่ะค่ะ
แซ่บๆ
พากองข้าวมาจ้า